เราเชื่อว่าฟ้าหลังฝน มันย่อมสวยงามเสมอ ชีวิตที่เผชิญกับความเจ็บปวด มันเหมือนพายุฝนที่โหมเข้ามา โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งรับ บางครั้งมันก็เหนื่อย จนทำให้หลายครั้งมีน้ำตา ท้อจนอยากจะเดินถอย แต่สุดท้ายพายุฝนเหล่านั้น มันจะผ่านไปในสักวันหนึ่ง แล้วฟ้าหลังจากนั้น จะเป็นฟ้าที่สวยงามมากๆ หลังจากที่เราเฝ้ารอมันมานาน เราจะได้เรียนรู้จากพายุฝนที่โหมเข้ามา ได้เติบโตจากความเจ็บปวดที่เราต้องเจอ เราจะเก่งขึ้นเติบโตขึ้น และมีท้องฟ้าที่สวยงามหลังจากนั้น เนื้อหาบทความเสียงที่ไม่ได้ยิน อันฮัมดุลิลละ หากใครที่กำลังประสบปัญหาหรือบททดสอบ ขอให้อดทนอีกนิดนะ ท่องเอาไว้ว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ขอให้ทุกคนผ่านบททดสอบไปได้และพบกับวันที่ดี อามีน